ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการอนิเมะปะทะมังงะซึ่งเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่อง Solo Leveling ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ ห้า นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ดูตัวเต็มเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูตัวเต็มก่อนนะครับเพราะในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันครับว่าในเนื้อหาของ Solo Leveling ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ ห้า เนี่ยมันมีเนื้อหาตรงไหนบ้างที่ได้ถูกปรับเปลี่ยนและแก้ไขไปนอกเหนือจากในเวอร์ชันมังฮวาและในเวอร์ชันนิยายนะครับซึ่งก่อนไปรับชมคลิปกันนั้นก็ต้องขอเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนเลยว่าในคลิปนี้เนี่ยมีการสปอยเนื้อหานะถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลย และเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าเริ่มจากตอนแรกก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่า Solo Leveling ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ ห้า ใช้มังฮวาตอนไหนมาทำเป็นอนิเมะในตอนนี้บ้างคำตอบคือตั้งแต่ตอนที่ หกสิบเจ็ด ถึงตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด เลยครับจบกันแบบพอดีนะแต่ว่าในตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยก็จะมีบางฉากที่ดูเหลื่อมล้ำหรือถูกตัดออกไปบ้างซึ่งไม่แน่บางทีฉากเหล่านั้นเนี่ยอาจจะถูกยกไปใส่ไว้ในตอนที่ หก ก็ได้ครับแต่โดยรวมเนี่ยก็คือประมาณ สี่ ตอนครึ่งตีเป็น ห้า ตอนก็ได้นะเริ่มจากฉากแรกก่อนเลยนะครับนั่นคือออร่ากลิ่นตัวของซองจินอูนะครับตัวอนิเมะกับตัวมังฮวาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนิดนึงเพราะว่าในตัวอนิเมะเนี่ยมันเหมือนจะเป็นแบบฉากรักแรกเนาะแบบพอชายกับหญิงได้เดินผ่านกันก็กลายเป็นเอฟเฟกต์ฟุ้งๆแทนนะครับนั่นคือตอนที่ตัวชาแฮอินได้สัมผัสถึงกลิ่นของจินอูว่าเอ้ยตัวจินอูไม่มีกลิ่นเลยนี่หว่าแถมยังเป็น hunter ที่มีกลิ่นหอมด้วยคือถ้าเป็นในตัวมังฮวาเนี่ยพี่คางแหลมกูจะมีออร่าออกมาแบบเป็นควันกลิ่นตัวเลยนะครับออร่าสีทองนะแล้วพอพูดถึงออร่ากลิ่นตัวเนี่ยมันทำให้นึกถึงคอมเมนต์นอกเรื่องนิดนึงนะก่อนหน้านี้ตอนผมทำคลิปบูล็อกเคยมีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าทำไมอิซางิต้องมีออร่าเป็นสีเขียวคะพอเป็นออร่าสีเขียวเนี่ยรู้สึกแทนที่มันจะเป็นออร่าแห่งความน่าเกรงขามมันดูเหมือนเป็นออร่ากลิ่นตัวซะมากกว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะครับแต่ว่าพอเจอพี่ซองเข้าไปเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วว่าเออหรือจริงๆอิซางิกูควรเปลี่ยนสีออร่าวะต่อมานะครับก็คือหน้าของแฮอินที่ทำตัวเหมาะสมกับวัยมากยิ่งขึ้นอารมณ์เหมือนอยากจะได้ฝาชีแล้วนะครับซึ่งใบหน้านี้เนี่ยจะโผล่มาในเวอร์ชันมังฮวานะแต่ในตัวอนิเมะเนี่ยจะทำให้เนื้อหาดูจริงจังมากยิ่งขึ้นก็คือแฮอินน่ะไม่ได้ทำสีหน้าแบบนั้นออกมาครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูก็แล้วกันแล้วก็เพื่อนๆยังจำฉากที่ตัวจินอูได้เดินไปกับพวกทีมขุดเจาะได้ไหมครับในตอนนั้นเนี่ยจะมีการพูดถึงแค่เรื่องของชาแฮอินใช่ปะที่แบบว่าพระเอกอะโชคดีจังเลยเนาะที่จู่ๆไปเจอชาแฮอินโดยบังเอิญเพราะโดยปกติแล้วหลายๆคนเนี่ยอยากเจอเธอแต่ว่าเข้าใกล้ไม่ได้นะครับก็ต้องมองจากไกลๆนะจริงๆในฉากนี้เนี่ยมันจะมีการตัดบทพูดของจินอูที่พูดสื่อถึงพลังเวทด้วยนะครับคือตัวจินอูจะพูดไว้ครับว่าสาเหตุที่ทีมขุดเจาะยังสามารถยิ้มกันน่าระรื่นได้อยู่เนี่ยเพราะว่าพวกเขาเป็น hunter rank ต่ำที่เป็น rank D ถึง rank E นะครับโดยพวกเขาเนี่ยไม่สามารถสัมผัสพลังเวทของบอสที่ออกมาจากห้องบอสได้แต่ว่าตัวชาแฮอินหรือพวก hunter ระดับสูงเนี่ยจะสามารถสัมผัสพลังเวทพวกนั้นได้นี่เลยเป็นเหตุผลครับที่ว่าทำไมตัวชาแฮอินหรือนางเอกของเราเนี่ยมักจะเดินวนเวียนอยู่ห้องบอสตลอดเวลานั่นก็เพื่อคอยดูครับว่าเกิดเหตุผิดพลาดอะไรหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดบอส monster มันตื่นขึ้นมา hunter ที่เป็น rank ต่ำกว่า rank B ลงไปเนี่ยจุดจบน่าจะตายครับส่วนพวก rank B เนี่ยอัตรารอดยัง ห้า สิบ ห้าสิบ เลยนะ ถ้าเป็น rank A กับ rank S เนี่ยก็อาจจะอุ่นใจนิดนึงครับซึ่งฉากที่ถูกตัดออกไปเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ฉากนี้นะครับแต่ยังมีฉากของจินโฮที่ทำการเรียกญาติอย่างซูฮยอนเพื่อที่จะให้ออกมารับฟังหรือระบายครับคือก่อนหน้านี้ตัวจินอูได้บอกกับจินโฮไว้ฮะว่าเขาจะหายไปสักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าจินอูมันจะไปตะลุย dungeon ร้อยชั้นไงแต่เหมือนว่าพอออกมาแล้วเนี่ยก็น่าจะลืมจินโฮไปเลยนะครับจินโฮก็แบบลูกพี่ติดต่อไม่ติดเลยอะไรแบบนี้ซูฮยอนก็เห็นว่าไอ้นี่แม่งเริ่มเมาจนเลือนแล้วก็เลยตัดสินใจโทรให้นะครับแถมยังโทรติดด้วยตรงนี้ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมบางคนเขาชอบล้อชอบแซะว่าพี่ซองแม่งแอคสาวคิดดูฮะจินโฮโทรตามเกือบอาทิตย์โทรไม่ติดและนำมาเปิดเครื่องพอดีตอนซูฮยอนโทรแม่เหมือนพอเป็นผู้หญิงปั๊บแล้วโทรติดซะงั้นอะไรแบบนี้ที่เขาล้อกันนะครับแต่ตรงนี้เราก็จะเห็นสีหน้าของซูฮยอนนะครับที่เธอได้เห็นว่าเวลาจินโฮอยู่กับจินอูเนี่ยก็มักจะแสดงตัวที่เป็นแบบดูเด็กๆออกมานะครับส่วนเรื่องสำคัญที่จินโฮอยากคุยกับจินอูเนี่ยก็คือการชักชวนจินอูเข้าร่วมกิลด์ของพ่อเขานั่นเองครับก่อนจะไปพูดถึงฉากถัดไปอันนี้แวะแซวนิดนึงนะครับเพราะเห็นในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเล่นกันเต็มไปหมดเลยไม่ว่าเป็นใน Facebook หรือใน X นะครับนั่นก็คือการ buff เพิ่มขนาดหน้าอกให้กับน้องชายแฮอินนั่นเองครับก็คือฉากนอนในฉากเนี้ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพมังฮวาเปรียบเทียบให้หน้าอกก็ไม่ได้ดูมีอะไรหรอกนะครับแต่ว่าพอเป็นในเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยมันตูมได้ใจจริงๆเลยนะต่อมานะครับอันนี้ผมนับว่าเป็นการแก้ที่ดีมากๆนะแต่ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยสังเกตเห็นเหมือนกันหรือเปล่าเพราะผมรู้สึกว่าทางทีมงานอนิเมะครับสามารถแก้ plot hole ของเวอร์ชันมังฮวาออกมาได้ดีจริงๆโดยฉากที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือการแบ่งเกรดของทีมจู่โจมที่สองนั่นเองครับในตัวอนิเมะหัวหน้าทีมขุดเจาะจะบอกไว้ใช่ไหมครับว่าเกรดในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นทีมจู่โจมที่สองของกิลด์นักล่าไปทำการต่อสู้ซึ่งเกรดที่พวกเขาจะเคลียร์กันเนี่ยตอนเช้าจะเป็นเกรด rank C ส่วนตอนเย็นหรือช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นเกรด rank A ซึ่งถามว่ามันดีตรงไหนใช่ไหมครับคือถ้าทุกคนไปอ่านในเวอร์ชันมังฮวาเนี่ยทุกคนจะเห็นนะครับว่าในตอนแรกอ่ะมันจะไม่มีบอกเลยว่ามีเกรด rank C อยู่แต่ว่าพอถึงตัวหน้าเนื้อเรื่องแล้วอ่ะเราก็จะเห็นว่าเหมือนพวกเขาเข้าไปทำงานซึ่งมันก็น่าแปลกตรงที่ว่าถ้ามันไม่มีเกรดอื่นเลยมีแต่เกรด rank A เหมือนในเวอร์ชันมังฮวาสิ่งที่จะเกิดขึ้นและทำให้เนื้อหามันดูตลกมากๆเลยก็คือหนึ่งทำไมพวกทีมขุดเจาะถึงบอกว่าไม่อยากเข้าไปในเกรด rank A ในตอนที่ตัวคีฮุนอ่ะมาถามหาคนยกของในเมื่อตอนเช้าพวกเองก็เข้าไปในเกรด rank A เพื่อขุดหินเวทออกมาแล้วนะข้อสองเนื้อหาต่อจากนี้ทุกคนก็จะเห็นแล้วนะครับว่าพวกคีฮุนเนี่ยต่อสู้กับไฮออกอย่างยากลำบากมากเลยแค่ยี่สิบตัวเองนะยังไม่รวมบอสด้วยซ้ำพวก rank A เนี่ยยังจะตายเลยครับและถ้าทีมขุดเจาะเข้าไปเนี่ยไม่ตายกันยกตี้เลยเหรอซึ่งกรณีที่ผมพูดเนี้ยหมายถึงว่าถ้าตัวอนิเมะยังทำเนื้อหาตามเวอร์ชันมังฮวาที่มันเป็น plot hole อยู่นะครับเพราะงั้นตรงนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าทีมงานอนิเมะเนี่ยค่อนข้างใส่ใจกับตัวเนื้อเรื่องจริงๆนะถึงแม้ก่อนหน้านี้มันจะมีข้อพิพาทว่าคนญี่ปุ่นไม่ชอบเรื่อง Solo Leveling ก็ตามครับแต่ดูเหมือนว่าทางทีมงานพอได้รับเงินมาได้รับบีฟมาเขาก็สามารถทำให้มันออกมาดีได้นะหรือว่าจริงๆแล้วที่ตัวโซโล่มันออกมาดีเพราะได้ เอ วัน Picture มาทำให้วะคือถึงผมจะบอกว่าคนญี่ปุ่นทำงานดีเก็บรายละเอียดได้ดีเยี่ยมอะแต่เพื่อนๆก็เคยเจอมาบ้างแหละเพราะมันมีทุกซีซั่นเลยนะครับที่มันจะมีอนิเมะแบบกะโหลกกะลาออกมาจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมึงเอามาทำออกมาเป็นอนิเมะได้ยังไงวะเพราะงั้นตรงนี้ผมเลยคิดว่าการที่ได้สตูดิโอใหญ่ๆที่ใส่ใจละเอียดไม่ว่าจะเป็น เอ วัน ยู โฟร์ หรือจะเป็นแมปป้าเองก็ตามนะครับแมปป้าวงเล็บบางครั้งนะที่แบบผิดพลาดจริงๆอ่ะผมว่าสตูดิโอใหญ่ๆเนี่ยบางทีมันก็ทำให้งานอ่ะถูกอัปเกรดไประดับ masterpiece ได้เหมือนกันนะแต่ถึงแม้ผมจะบอกว่าตัวอนิเมะมีการแก้ plot hole ที่ทำออกมาได้ดีนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตัวอนิเมะทำให้มันขาดหายไปเลยเนี่ยนั่นคือความอบอุ่นของในเวอร์ชันมังฮวาครับเพื่อนๆยังจำตอนที่ตัวคีฮุนหัวหน้าทีมปาร์ตี้ที่สองมาถามหาคนแบกของได้ไหมครับว่าใครในทีมขุดเจาะเนี่ยอยากจะเข้าร่วมด้วยทางด้านของจินอูเนี่ยก็ได้ยกมือไปคือจริงๆแล้วในเวอร์ชันมังฮวาทีมขุดเจาะหลายๆคนเลยนะครับเขาอ่ะออกตัวแทนให้กับจินอูเลยนะแบบว่าช่วยแย้งแบบว่าอย่าเอาตัวจินอูไปเลยแต่ในตัวอนิเมะเนี่ยมันจะมีแค่สองคนก็คือพี่แว่นกับหัวหน้าทีมขุดเจาะใช่ปะแต่ถ้าเป็นมังฮวาเนี่ยมันจะมีคนมากกว่านั้นนะครับเพราะงั้นผมก็รู้สึกว่าในเวอร์ชันมังฮวาเนี่ยมันให้ความอบอุ่นมากกว่าถึงแม้พวกเขาจะเป็นเพียงแค่ทีมขุดเจาะแต่พวกเขาก็เหมือนอยู่กันแบบจริงใจอยู่กันแบบครอบครัวเนาะแล้วก็จะมีฉากหนึ่งนะครับหลังจากที่ตัวจินอูเข้าไปใน gate แล้วเนี่ยถูกตัดออกนั่นคือคำพูดของตัวเซมีนั่นเองตัวเซมีที่เป็น healer ของปาร์ตี้เนี่ยได้พูดไว้ครับว่าถ้านักเวทถูกโจมตีแทงต้องรับผิดชอบถ้า healer ถูกโจมตีทีมจู่โจมต้องรับผิดชอบและถ้าคนแบกของถูกโจมตีกิลต้องรับผิดชอบสถานการณ์ที่คนแบกของจะตกเป็นเป้าได้เนี่ยมันน้อยมากขนาดนั้นถ้าใช้สรุปคำพูดของเซมีง่ายคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนแบกของถูกโจมตีอ่ะหมายความว่าทีมจู่โจมตายเกลี้ยงแล้วนั่นเองครับซึ่งมันมีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆเลยครับเนื่องจากปกติแล้วแต่ละกิลก่อนเขาจะส่งทีมจู่โจมมาเนี่ยเขาจะต้องวัดค่าพลังของ gate ก่อนและเขาค่อยส่งลูกทีมเข้าไปครับซึ่งค่าพลังของ gate อ่ะมันจะต้องน้อยกว่าค่าพลังรวมของลูกทีมอยู่แล้วยกเว้นแต่เพียงแค่ว่ามีสามตัวแปรครับหนึ่ง gate นั้นเนี่ยดันกลายเป็น red gate กระทันหันกับสอง gate นั้นเนี่ยมีบอส monster ที่แข็งแกร่งหลบซ่อนตัวอยู่กับข้อที่สามตัวแปรพิเศษเลยนะครับคือมีพี่จินอูเข้าไปด้วยคือกูไม่ได้ว่านะเว้ยแต่เวลาพี่จินอูเข้าไปใน gate ไหนเนี่ยกูรู้สึกเหมือนเป็นโคนันน่ะเหมือนไปเรียกตัวอันตรายมาตลอดเลยอ่ะไม่เชื่อสังเกตดิหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากเนาะเพราะมันจะเป็นฉากต่อสู้ของปาร์ตี้จู่โจมที่สองของกิลด์ hunter ปะทะกับพวก High Orc แล้วใช่ไหมครับโดยรวมครับผมรู้สึกว่าทาง เอ วัน Picture เนี่ยทำถึงนะไม่ว่าจะเป็นทั้งสีหน้าหรือตัวเพลง Build Up ก็ตามครับแต่ว่าบางฉากเนี่ยก็มีการถูกปรับเปลี่ยนแก้ไขอยู่ยกตัวอย่างเช่นมีการสลับคนตึงนิดหน่อยในมังฮวาเนี่ยฉากเนี้ยคนที่ตึง monster ไว้เนี่ยจะเป็นตัวจีน่านะครับส่วนอนิเมะเนี่ยจะเป็นตัวน้องแว่นแทนแล้วก็ summoner ที่อัญเชิญภูตไฟออกมาครับจริงๆเนี่ยเขาอัญเชิญออกมาแค่ตัวเดียวนะครับเพราะในเนื้อเรื่องเนี่ยจะบอกไว้ว่าพี่แกเนี่ยอัญเชิญสองตัวได้แหละเหมือนในอนิเมะเลยแต่ว่าอาจจะทำให้เขาหมดสติไปครับเพราะว่าการอัญเชิญ monster ครั้งหนึ่งของ summoner เนี่ยมันค่อนข้างผ่านพลังเวทเยอะครับแล้วมันก็จะมีหลักการทำงานคล้ายๆกับพวกพลังของจักรพรรดิหรือตัวจินอูเลยนะที่ว่า monster เวลาตายเนี่ยพลังเวทก็หายไปแต่ว่าก็สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆจนกว่าพลังเวทจะหมดนั่นแหละเพราะงั้นโดยปกติแล้ว hunter เลยสามารถอัญเชิญ monster ได้แค่ หนึ่งถึงสอง ตัวครับเพราะมันต้องเผื่อ mana หรือพลังเวทให้ monster มันตายแล้วฟื้นคืนชีพด้วยก็คือถ้าไม่ใช่พี่จินอูเนี่ยไม่มีใครสามารถทำได้แบบนั้นนะซึ่งผมก็ไม่รู้ครับว่าทำไมทางอนิเมะถึงปรับเปลี่ยนให้แบบอัญเชิญออกมาสองตัวทีเดียวสงสัยอยากให้ความเป็นแบบบิวอัพอารมณ์จัดๆมั้งแบบมันดูเหมือนคับขันแล้วอะไรประมาณนั้นนะฉากต่อสู้อย่างที่บอกไปค่อนข้างดัดแปลงไปเยอะแต่โดยรวมคือทำออกมาได้ดีถึงดีมากๆเลยนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนับถือใจคีฮุนเลยนะครับเพราะเขาเป็นหัวหน้าที่ดีมากนะเพราะโดยปกติ คนอาจจะเลือกไปต่อเพื่อที่ให้ตัวเองเนี่ยได้กลายเป็นหัวหน้าปาร์ตี้จู่โจมแบบถาวรใช่ปะแต่ตัวคีฮุนเนี่ยก็เป็นห่วงความปลอดภัยของลูกทีมนะครับเรียกว่าเป็นคนที่ยอมลดอีโก้ของตัวเองลงเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะซึ่งพอคีฮุนทำแบบนั้นแล้วเนี่ยตัวจินอูก็จะพูดขึ้นมานะว่ามันค่อนข้างแตกต่างจากปาร์ตี้ของเขาในตอนที่เจอ double dungeon เลยคือมันเป็นความต่างของคนที่เป็น hunter เพื่อปกป้องประเทศหรือปกป้องโลกกับคนที่เป็น hunter เอาแต่เงินเอาแต่แรงงานอะทุกคนนึกสภาพดูนะเว้ยทีมจู่โจมของคีฮุนอะมันเป็นทีมที่รวม hunter rank B กับ rank A เข้าไว้ด้วยกันใช่ไหมครับซึ่งพวกเขามีระดับสูงมากเลยถูกปะหมายความพวกเขาอ่ะมีบทบาทสำคัญต่อการปิด gate มากเลยเว้ยแต่พวกเขาเลือกที่จะไม่ได้สนใจเงินทองนะเพราะพวกเขาบอกชัดเจนว่าหน้าที่ของพวกเขาอ่ะไม่ได้มีชีวิตรอดออกไปแต่เพื่อทำยังไงก็ได้ที่สามารถปิด gate นี้ได้เห็นไหมว่ามีความแตกต่างจริงนะสำหรับคนที่เป็น hunter แบบใจรักจริงๆเลยกับคนที่เป็น hunter เพราะต้องการเพียงแค่หาเงินเท่านั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับในตอนที่ห้าเนี่ยจะตัดปิดจบไปแบบเท่ๆกับฉากโถงบัลลังก์ของพวก High Orc ที่ในตอนนั้นเนี่ยก็ปรากฏบอส dungeon ออกมาด้วยก็คือเจ้าเขี้ยวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เผลอพูดผิดคาเกากันนะครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่ได้มีการปรับเปลี่ยนและแก้ไขใน Solo Leveling ซีซั่นที่สองตอนที่ห้าสำหรับเพื่อนๆที่ได้ดูตอนนี้ไปแล้วคิดเห็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่